สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามารับชมข่าวสารฟุตบอลไทย ด่วนที่สุดสองสื่อใหญ่ตีข่าวกุนซือคนใหม่ทีมชาติไทย หลังจบเกมกับสิงคโปร์ อิชิอิหรือฮังซอ สำหรับกระแสกุนซือคนใหม่ของทีมชาติไทยตอนนี้มาแรงเป็นอย่างมาก หลังจากที่มาโน่ โพลกิ้งพาลูกทีม เปิดบ้านแพ้กับจีนหนึ่งประตูต่อสองในการคัดฟุตบอลโลกนัดแรก ไม่ว่าสื่อไทยและสื่อต่างประเทศได้ประโคมข่าวใหญ่กุนซือคนใหม่ของทีมชาติไทย ล่าสุดสื่อไทยอย่างรายการชิดชายโค้งของคุณเจวรปัตรได้เปิดเผยว่า ทีมชาติไทยได้โทรไปคุยกับมาซาทาดะ อิชิอิเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คาดว่าจะคุมทีมชาติไทยแน่นอน และยังไม่ได้คุยรายละเอียดลึกว่าจะคุมกี่ปี และเอาทีมงานไปกี่คน โดยจะคุยกันอีกครั้งหลังจบเกมกับสิงคโปร์ ถือว่าเป็นข่าวดีของแฟนบอลไทยพอสมควร หลังจากที่อิชิอิสร้างผลงานอันเป็นที่ประจักษ์กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ขณะที่สื่อต่างประเทศอย่างซินโดนิวได้เปิดโฉมกุนซือคนใหม่ของทีมชาติไทย หลังจบเกมกับสิงคโปร์ โดยทางสื่อของเวียดนามได้รายงานข่าวด่วนจากหนังสือพิมพ์ซินโดนิวของอินโดนีเซียว่าโค้ชปาร์คฮังซอเลือกที่จะคุมทีมชาติไทย และปฏิเสธที่จะคุมอินโดนีเซีย ปาร์คฮังซออดีตกุนซือทีมชาติเวียดนามที่พาเวียดนามประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ออกมายอมรับว่าสนใจที่จะคุมทีมชาติไทย หากมีข้อเสนอมาเจ้าตัวพร้อมพิจารณาทันที โดยมีข้อมูลว่าสมาพันธ์ฟุตบอลของอินโดนีเซีย หรือ พี เอส เอส ไอ ได้ยื่นข้อเสนอเงินเดือนสูงลิ่วให้กับโค้ชปาร์คฮังซอ อย่างไรก็ตามโค้ชเกาหลีใต้รายนี้ก็ปฏิเสธที่จะคุมทัพการูด้า ในรายงานระบุว่าโค้ชปาร์คฮังซอตัดสินใจแล้วที่จะเรียกคุมทีมชาติไทย ซึ่งตอนนี้สายข่าววงในเปิดเผยว่าปาร์คฮังซอได้เดินทางไปสิงคโปร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อที่จะไปดูฟอร์มทีมชาติไทยในการดวลกับสิงคโปร์ และเพื่อนๆล่ะครับอยากเห็นโค้ชคนไหนระหว่างอิชิกับปาร์คฮังซอในการเป็นกุนซือทีมชาติไทย ข่าวดีก่อนดวลไทย อิรฟาน ฟานดี้ ปราการหลังทีมชาติสิงคโปร์ของ บี จี ปทุมยูไนเต็ด เจ้าตัวได้รับข่าวดีหลังจากที่แอนโทนี พอซิล แฟนสาวได้รับตำแหน่งรองอันดับหนึ่งมิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบสาม โดยทางอิรฟาน ฟานดี้กองหลังทีมชาติสิงคโปร์ เจ้าตัวมีแฟนสาวเป็นคนไทย คือน้องแอนโทเนีย พอซิล หลังจากที่มาค้าแข้งอยู่ในไทยลีกหลายปี อย่างไรก็ตามมีรายงานว่ากองหลังวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้อาจหมดสิทธิ์ดวลกับไทย หลังจากที่เจ้าตัวได้รับอาการบาดเจ็บในนัดที่เจอกับเกาหลีใต้ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารก่อนใคร สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ